ทำอย่างไรมีเงิน 1 ล้านบาทเพียง 2 ปีเนี่ยทำให้มันงอกเงยมาถึง 45,100 บาท โดยการันตีด้วยสัญญาที่แน่นอน สวัสดีครับผมต้อมอิสระประกันภัยครับ วันนี้จะมาแนะนำโครงการดีๆนะครับของ T Life ประกันชีวิตนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลยครับ โดยใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆ แค่ 2 ปีเท่านั้น ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูแผน T Life ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะอัปเดตตัวดอกเบี้ยฝากประจำให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ที่มากที่สุดที่ผมเช็คมานะครับก็คือของธนาคารกรุงไทยนะครับ เป็นแบบกรุงไทย Zero Tax Max นะครับสำหรับผู้เปิดบัญชีตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์จนถึง 5 มีนาคม ปี 2566 เป็นต้นไปนะครับ ระยะเวลาฝาก 24 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยให้ 2.4% นะครับ ซึ่งการฝากประจำนี้นะครับจะมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งที่เราต้องทราบกันนะครับ ก็คือสามารถฝากได้สูงสุดเพียง 25,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งหากเอามาคูณดูแล้วนะครับ มันจะได้สูงสุดที่ 25,000 คูณ 24 เดือนก็คือ เราฝากได้สูงสุด 600,000 บาท ซึ่งมันก็ไม่ตอบโจทย์ของเรานะครับว่าหากเรามีเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยเราจะเอาไปไว้ที่ไหนดี ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ แต่ว่าให้ผลตอบแทนสูง และยังมีความคุ้มครองเรื่องประกันชีวิตด้วย ซึ่งก็คือประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นั่นเอง วันนี้ผมจึงมาแนะนำโครงการดีๆ โครงการหนึ่งของ T Life ประกันชีวิตนั่นก็คือ T Life Fast Saving 2/1 นะครับ ให้เงินคืนสูง โอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ แผนนี้นะ จ่ายเบี้ยครั้งเดียวออมสั้น 2 ปี รับเงินคืนเร็วทุกๆ 6 เดือน ผลตอบแทนคุ้มค่าครับ ผมสรุปให้อย่างสั้นๆนะครับ คือแผนนี้นะครับ รับอายุ 1 วันถึง 68 ปีนะครับ โครงการนี้นะครับชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และคุ้มครองไปเลยครับ 2 ปี โดยไม่ต้องเอาเงินเข้าทุกๆ เดือนเหมือนทางฝากประจำของฝั่งแบงก์เขา ซึ่งนี้ก็คือความดีงามในเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเอง และแน่นอนครับ ผลประโยชน์ของโครงการนี้นะครับ ไม่ต้องเสียภาษีใดๆทั้งสิ้นจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำนะครับ 1 ล้านบาท สูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อ 1 ท่านนะครับ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพนะครับ โดยอายุ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปี ท่านสามารถทำได้สูงสุด 5 ล้านบาท โดยไม่ต้องตอบหรือตรวจสุขภาพใดๆทั้งสิ้น แต่หากท่านอายุ 66-68 ปี ท่านก็ไม่ต้องตรวจเหมือนกัน แต่ว่าท่านสามารถทำได้สูงสุด 1 ล้านบาท แต่หากมากกว่านั้นนะครับ ท่านจะต้องตอบคำถามสุขภาพอย่างสั้นครับผม แผนนี้นะครับเข้าใจง่ายมากครับ หากท่านทำที่ทุนประกัน 1 ล้านบาทใช่ไหม ท่านก็จะได้รับผลตอบแทนทุกๆ 6 เดือนนะครับ ซึ่งจ่ายทุกๆ 6 เดือนที่ 0.5% ก็คือ 5,000 บาทนั่นเอง ได้รับนะครับ 1 2 3 3 ครั้ง และครั้งที่ 4 นะครับ ท่านก็จะได้รับทุนประกันคืน 1 ล้านบาทที่ท่านทำไป บวกผลตอบแทนในงวดสุดท้ายก็คืออีก 5,000 บาท รวมเป็น 1,500,000 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อเอาไปบวกกับเบี้ยที่จ่ายในงวดแรกแล้วที่เราไม่ต้องจ่ายเต็มก็คือ 974,900 บาท ท่านก็จะได้รับผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยที่ชำระไปนะครับ ก็คือ 45,100 บาทนั่นเอง แผนนี้ก็จะมีเงื่อนไขตามนี้นะครับ ท่านสามารถอ่านศึกษาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างทุนนะครับ ทุนกับเบี้ยประกัน ท่านไม่ต้องจ่ายเต็มใช่ไหมครับ 1 ล้านบาทท่านจ่ายเบี้ยเพียง 44,900 บาท 2 ล้าน ท่านก็จ่ายเพิ่มขึ้นคูณ 2 ไปคูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 ไปแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำบริษัททีไลฟ์ประกันชีวิตแบบสั้นๆให้ฟังนะครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของทีไลฟ์ประกันชีวิตนั่นเอง ทีไลฟ์ประกันชีวิตนะครับอยู่ในกลุ่มทุนของธนาชาตินะครับ ซึ่งกลุ่มทุนธนาชาติเนี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ ในหมวดของประกันภัยประกันชีวิตเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทีไลฟ์ประกันชีวิตก็คือกลุ่ม TCAP ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ยพวกธนาคารอย่างเงี้ยครับ ธุรกิจเช่าซื้อหลักทรัพย์ พวกนี้ครับมีหลายอย่าง ซึ่งอันนี้เขาทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างในกลุ่มทุนนี้ครับผม บริษัททีไลฟ์ประกันชีวิตนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2540 นะครับ ซึ่งตอนนั้นชื่อบริษัทศรีนครประกันชีวิต แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบริษัทแม็กซ์ประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ประกันชีวิตนครหลวงไทยยาวนานมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น MBK Life แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้าย ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นชื่อ T Life ประกันชีวิตนั่นเอง สรุปนะครับแผน T Life Fast Saving 2/1 นี้เหมาะสำหรับท่านที่มีเงินทุนอยู่ 1 ล้านบาทอยู่แล้ว และท่านอยากจะโยกเงินจากแหล่งหนึ่งมาที่อีกแหล่งหนึ่งซึ่งมีความปลอดภัยสูง และได้ผลตอบแทนที่สูงเช่นเดียวกัน และแถมยังได้รับความคุ้มครองเรื่องชีวิตให้ด้วยอีก 110% ด้วย ดังนั้นหากท่านมีเงินอยู่ที่หนึ่งนะครับ ที่คิดว่า เอ๊ะ ไว้ตรงนั้นผลตอบแทนอาจจะน้อยกว่า ย้ายมาตรงนี้ดีกว่าไหมครับ 1 ล้านบาทของท่านก็จะมีคุณค่ามากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ซึ่งแผนทีไลฟ์ประกันชีวิตนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากใครมีเงินที่ไม่ถึง 1 ล้านบาท หรืออยากจะออมแผนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่านี้ ท่านลองปรึกษาเราได้ครับที่อิสระประกันภัยครับ ท่านทักมาหาเราเลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยหาแผนประกันดีๆให้โดยแอดไลน์มาที่ Line @isara724 หรือโทร 0866896894 ผมต้อมนฤบดีชูช่วย เป็นนายหน้าประกันชีวิต และประกันวินาศภัยของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ ยินดีให้บริการครับ อย่าลืมทักมาหานะครับ สวัสดีครับ